Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเราอีกแล้ว เราจะมา staycation ที่ Conrad Bangkok ค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทาน afternoon tea ที่ Executive Lounge นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ก็ Executive Lounge นะคะ ก็จะมีอาหารหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีร้อนเย็นนะคะ มีโกโก้ มีกาแฟนะคะ หลายอย่างนะคะ แล้วก็มีน้ำผลไม้ มีน้ำอัดลมนะคะ ก็เลือกได้ว่าจะทานอะไรนะคะ ส่วนของทานเล่นนะคะ ก็จะมีสโคน มีเค้กนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีลักษณะของอะไรนะ แซนด์วิชนะคะ แล้วก็อันนี้ครีมบูเล่นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นวิวชั้น 29 นะคะ เราลองทานสโคนกันเลยดีกว่านะคะปึ๊บคือมันเต็มปากนะคะ แต่ว่าสโคนนี้ค่อนข้างดีนะคะ นิ่มไม่ฝืดมากนะคะ ปกติจะไม่ค่อยชอบทานสโคนเท่าไหร่ อันนี้ถือว่าผ่านค่ะ ก็ลายอาหารนะคะ ก็จะมีสโคนนะคะ มีพับที่เป็นผักนะคะ แล้วก็มีอันนี้รู้สึกก็จะเป็นขนมปังหน้าแซลมอนเนาะ แต่หมดไปแล้วก็มีแซนด์วิชแล้วก็เค้กนะคะ ก็มาถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะคะ เหมือนเดิม อันนี้ Conrad เป็นเครือเดียวกับฮิลตันนะคะ Hilton Honors นะคะ ก็จะมีซีลตรงประตูนะคะว่า Clean Stay นะคะ ปึ๊บ ถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องพรีเมียม King Corner Room นะคะ ก็เป็นห้องที่ renovate ใหม่นะคะ ซึ่งถ้าใครเคยมาที่นี่นะคะ ก็คือ Building เนี่ยก็คือตึกเนี้ยคือสร้างมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นค่อนข้าง old style นิดนึงนะคะ ในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ได้ทำ renovate ใหม่นะคะ ก็จะเริ่ม modern ขึ้นนิดนึงนะคะ เข้ามาถึงนะคะก็จะมีโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็มีเซฟห้อง แขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ มี corner สำหรับชากาแฟนะคะ แล้วก็ เตียงนอนนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่แล้วก็มีช้างน้อยนะคะ ไว้คอยต้อนรับทุกเตียงเลยนะคะ ของเรามีเด็ก เราก็ได้เตียงเด็กนะคะ
นี่เราทำเตียงเสริมมาด้วย
แล้วก็มี complimentary เป็นผลไม้นะคะ แล้วก็ กาแฟเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ เนี่ย
ไม่รู้คืออะไรอะคุณ
คือมาการองนะคะ คือเมื่อกี้ที่เราไปทานข้างบนเนี่ย ก็จะมีเค้กชิ้นหนึ่งที่มีรูปหัวใจเป็นมาการองอย่างเงี้ยอยู่ข้างบนนะคะ
เพราะว่าอะไรเอ่ยเทศกาลอะไร
เพราะช่วงนี้คือวาเลนไทน์นะคะ เมื่อกี้ เห็นอะไรแวบๆเดินผ่านเข้ามานะคะ เฮ้ย ดอกกุหลาบสีแดง
แหมรู้สึกช้ามาก
นะคะ มีป๊าป๊าต้องมาเซอร์ไพรส์เรานะคะ ในวันวาเลนไทน์นะคะ ไหนเราไปดูกันนะคะ
อันนี้ให้ทาง โรงแรมเขาเตรียมไว้ให้ นี
ว้า
่ Happy Valentine
วขอบคุณค่ะ
ก็ปกติโรงแรมเขาจะถามเราก่อนเนอะว่า
กุหลาบแดง
มีโอกาสพิเศษอะไรหรือเปล่าเนอะซึ่งคราวนี้เรามาตรงกับวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ ก็เลยให้ทางโรงแรมเขาจัดเตรียมดอกไม้ไว้ให้ สวยมากเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ฟรีนะครับ ไม่ฟรีนะ
ใช่ค่ะ
โรงแรมไม่ได้ให้ฟรีนะ
เพราะว่า นะ
ก็มี service charge ไปตามที่เรานั่นมา
คือ จ้า
ไปดูห้องน้ำกันหน่อย
ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็มีโซนที่เป็น shower นะคะ แล้วก็เป็นอ่างนะคะ
จริงๆแล้วอ่างนี่เห็นวิวด้วยนะ
สามารถ
ลองเปิดดูสิ
นอน แช่น้ำนะคะ แล้วก็ดูวิวด้านนอกนะคะ <laughs> แต่ว่าก็จะมีตึกสูงข้างๆเรานะคะ ถ้าไม่กลัวใครจะมองก็สามารถ ตามสบายได้เลยนะคะ ส่วนห้องน้ำเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับคราวที่แล้วเนอะ คราวที่แล้วเราไปอยู่ที่โรงแรมอะไรนะ
ฮิลตันใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อสกายวิวสกายวิว
อะไรสกายวิวสุขุมวิท คือจะเป็นห้องน้ำที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ คือมีปุ่มกด ชำระล้างหน้าล้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ warm นะคะ
เว็บ
อันนี้เป็น อ้อ
ผลิตภัณฑ์ของเขาเนาะ
ใช่ ตอนแรกจะบอกว่าเหมือนยี่ห้อทานหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่เนาะ ประมาณนี้ค่ะก็
นี่นี่นี่อยู่นี่
ไฮโซให้เยอะมากนะคะ <laughs> พอๆกับโรงแรมที่แล้วเลย
เพราะเราเซตมา 4 คนด้วยแหละ
สกายวิวก็โคตรเยอะนะคะ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำกันก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันสระว่ายน้ำที่นี่ใหญ่มากเลย แล้วก็ดีมากด้วย
แล้วก็เป็นสระน้ำอุ่นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหนาวนะคะ แต่ว่าอาจจะร้อนแทนนะคะ เดี๋ยวลองไปดูนะคะ ค่ะ แล้วก็พัก2ห้องนะคะ อีกห้องหนึ่งเป็นห้องแบบธรรมดานะคะ เป็น Executive Room แต่ไม่ใช่ Corner นะคะ ปรากฏว่าอ่างใหญ่กว่าค่ะแต่ว่า
พี่ชี่
อ่างเนี่ยไม่ได้อยู่ มองวิวแบบข้างนอกแบบห้องเมื่อกี้นะคะ ก็คือเป็นห้อง Corner Room ที่อ่างน้ำอยู่ติดกับกระจกมองวิวข้างนอกเลย แต่อันนี้อยู่ข้างในแต่ว่าใหญ่กว่าค่ะนะคะ ก็แช่สบายกว่าเนาะ ที่สระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเปิดเป็นรอบนะคะ 1 ชั่วโมงเนี่ยจะจำกัดคนนะคะ ได้แค่ 6 คน ดังนั้นเนี่ยใครที่จะมาเนี่ยควรที่จะจองไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราก็พลาดไปเพราะว่าตอนมาเช็คอินเนี่ยเขาไม่ได้บอกข้อมูลว่าจะต้องจองรอบของสระว่ายน้ำพอจะเข้ามาจริงๆเต็มค่ะ แต่เผอิญว่ามีคน cancel ไปนะคะ ก็เลยสามารถทำให้เด็กๆเล่นน้ำได้ค่ะ
ส่วนของเราเราจองไว้พรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งตอน 4 โมงเย็น
จ้า
เดี๋ยวเราจะลงครบทุกคนพรุ่งนี้นะครับ
เย
วันนี้เด็กๆล้งไปก่อน
ค่ะ
นี่
เราจะออกไปทาน Evening Mocktail นะคะ ที่ชั้นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ เย้
ไปกันเลยค่ะ
เข้านะคะก็คือใช้บัตรที่เราเช็คอินนะคะ ถ้าเราแล้วก็ปึ๊บปึ๊บเข้าไปเลยค่ะ
ก็จะเปิดออก
สำหรับเครื่องดื่มนะคะ สมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นค็อกเทล แต่ว่าหลังจากเป็นโควิดก็จะเป็นม็อกเทลนะคะ อันนี้ซึ่งเป็น เมนูพิเศษในช่วงวาเลนไทน์นะคะ อันนี้เป็น Heartbeat นะคะ นะ อีกอันหนึ่งเราก็สั่งมาเป็น ราสเบอร์รี่ อะไรสักอย่างผสมกับสไปซ์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลายเมนูด้านในนะคะ ก็จะมีแซลมอน มีสลัดนะคะ แล้วก็มี พวก สาหร่ายนะคะ แล้วก็มี double Morning ข้างในนะคะ Hi Hi Good morning ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เช้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปทาน breakfast กันนะคะ จะไปที่ชั้นเดิมนะคะ ก็คือ 29 นะคะ คือจริงๆแล้วสามารถทานได้ 2 ที่นะคะ แต่ว่าเราจะเลือกทานที่ Exclusive Lounge นะคะ ไปเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงครึ่งนะคะ ก็คนเยอะมากเลย เราก็รอคิวอยู่
คือถ้าจะให้ดีอ่ะต้องมาสัก8 โมงเนาะ
ค่ะ ค่ะ ในชั้น 7 นะคะ ชั้นเดียวกับสระว่ายน้ำ เราก็จะมี playground นะคะ เราสามารถใช้คีย์การ์ดนะคะ
ไม่พอ
แปะปึ๊บ เข้าไปได้เลยค่ะ
ไม่พอเขาไม่พอติดเข้าไปเลยค่ะติดทำไม
เอาเดินไปเลยครับพอส
นี่เลยค่ะทุกคนก็จะมีอันนี้ให้เล่นด้วยนะคะสนุกมากเลยค่ะแล้วก็จะมีเพลงเก่านั่งแบบโล่งๆนะคะทุกคนนะ ค่ะนี่ค่ะสนุกมากเลยนะคะถ้าที่นี่นะคะก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคนคือมีเพลงเก่าให้เล่นด้วยนะคะอยู่ในร่มนะคะ แต่ถ้ารอร่มกว่านี้ก็อาจจะดีกว่านะคะทุกคน ได้ทำไมไม่อยากก็จะมีที่กินน้ำมาให้ด้วยนะคะแค่ อยู่ มันก็จะเลอะๆนิดนึงนะคะเลอะไม่ เลอะเยอะมาก
สนามเด็กเล่นที่นี่นะคะ นอกจากเป็นในร่มแล้วนะคะ ยังมีพัดลมนะคะ มีที่ให้ผู้ปกครองนั่งรอ แล้วก็มีน้ำให้เด็กๆทานด้วยนะคะ อันนี้แบบว่าเลิศมากเลยค่ะ
เป็นไง
สนุกรถดับเพลิงขับเร็วมาก
สนุกไหมเด็กๆ
สนุกมากเลยค่ะสนุกมากเลยครับ ใครที่มีน้องๆนะคะหรือลูกๆจากป๊าป๊ามามีนะคะก็สามารถพามาเล่นได้เลยนะคะแค่แต่แบบโรงแรมนี้นะครับมีสนามเด็กที่มันเป็น playground ของเด็กด้วยนะคะใครพามาก็เชิญให้เด็กเล่นอันนี้ playground ที่นี่ได้เลยนะคะดีมากเลยค่ะ
ครับ
ดีมากเลยครั
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาที่จะมาเล่นน้ำนะคะ อันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อวานแล้วก็คือว่าจะต้องจองไว้ล่วงหน้านะคะ ก็คือ รอบละ1ชั่วโมงเนี่ยเขาจำกัดคนได้แค่6คนนะคะ ที่จะเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่จองไม่ทันหรือไงก็จะมานั่งชิลๆแบบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าทานของว่างของเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ที่บริเวณริมสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเด็กๆของเราก็ได้ลงไปแล้ว นะคะ ก็ใช้ Facility ให้ครบนะคะ ไหนๆมาแล้วทั้งทีเนาะ
สวัสดีค่ะนี่เราก็อยู่ในสระว่ายน้ำนะคะทุกคนแล้วก็อยู่ในสระว่ายน้ำนะครับทุกคนถ้าใครมาโรงแรมนี้ก็มีห่วงยางแบบนี้ให้เล่นด้วยนะคะ ไปมาโรงแรมนี้นะครับ ก็มีห่วงยางแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครได้เอามาจากบ้านก็ใช้ห่วงยางนี้ผสมลงไปได้นะครับ นี่เป็นสระผู้ใหญ่นะคะ
หลังจากที่เราเช็คเอาท์แล้วนะคะ เราก็ยังไม่ไปไหนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารที่ห้องอาหารจีนนะคะ หรือห้องอาหาร Liu นะคะ อยู่ชั้น 3 ของ โรงแรม Conrad นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเมนูเขาจะ special ไงดูจากการแต่งตัว นะคะ ให้เข้ากับธีมอย่างสุดฤทธิ์นะคะ ไปดูกันค่ะ
ครับ แต่ว่าโรงแรมวันนี้ก็พักดีนะครับ จองได้สบายนะครับ ถ้าใครมาที่โรงแรมนี้ก็ ให้มาดูในโรงแรมว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ
เขาชอบอะไรมากที่สุด
วันนี้
โรงแรม
ทริปนี้ชอบอะไรครับสระว่ายน้ำชอบอ่างอาบน้ำชอบที่นอนชอบอะไรครับ ชอบ playground ชอบอะไรครับ
ชอบเพลงกาว
ทำไมครับมันมีข้อดีไงครับ
ก็มันมีข้อดีแบบนี้อ่ะ มันคือ มี แบบที่ เรื่องของเด็กนะที่มันเป็นแบบมีหลายรูปอ่ะ
อืมมีหลากหลายนะครับมีในร่มด้วยใช่ไหมครับมีที่เล่นในร่มด้วย
แล้วมันก็ มีร่มที่มันเป็นแบบสไลเดอร์อ่ะ
อืม
โรงแรมอันนี้ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวถ้าใครมาพักโรงแรมอันนี้นะครับ ก็มาเชิญพักโรงแรมอันนี้ได้สบายนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้อง ลาไปกินอาหารแล้วก็ไปบ้านสีเราไปเอาของแล้วก็ กลับบ้านก่อนนะคะ หนึ่งนะครับ เป็นร้านอาหารแบบที่มันเป็นของจีนนะครับ มันก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีป้ายร้านอาหารจีนตรงนั้นด้วยนะครับ เราจะเข้าไปกินกันแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าห้องอาหาร Liu แล้วนะคะ ก็ได้โทรมาจองเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันว่าเมนูข้างในนะคะ ที่เราสั่งเอาไว้นะคะ หน้าตาเป็นยังไง และรสชาติเป็นยังไงบ้าง เชิญเลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีโซนที่นั่งด้านนอกนะคะโต๊ะเยอะๆ แล้วก็มีโซนที่เป็น private zone นะคะ สามารถจองกับโรงแรมไว้ได้นะคะ ตามมุมนอกนะคะ
ของเราไว้เชิญเลยครับ
ใช่ เราจองไว้ตรงนี้ค่ะ
นี่คือห้องส่วนตัวนะครับ ซึ่งสามารถจองได้นะครับ ติดต่อจองกับโรงแรมได้เนาะ
ขณะนี้นะคะเราได้ออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเชฟทำออกมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ร้อนให้ด้วยนะคะ ไว้เช็ดอะไร
แล้วมันร้อนจริงไหมฮะ
ร้อนค่ะ
เอาไว้เช็ดตัวไม่ใช่เหรอ
ไม่ อันนั้นมันอาบน้ำแล้ว
นี้อาหารมาแล้วนะครับ วันนี้เรามีอันนี้เป็น พัฟกุ้งนะครับ ราดซอสมะม่วง ส่วนจานที่2อันนี้เป็นปูนิ่ม อันนี้เป็นปูนิ่มราดซอสอะไรนะ
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มนะครับ อันนี้เป็น เต้าหู้ทอดซอสพริกเกลือนะครับ เป็ดย่างฮ่องกง แล้วก็หมูกรอบ
ใช่ยังมีอีกเนาะ
เดี๋ยวรออีก3จานนะครับ
อ้าวกินเลยกินเลย
โอเค อีกเมนูหนึ่งนะคะที่เพิ่งมานะคะ ควันขโมงมาแบบเหมือนกระทะร้อนเลยเป็นโกชิมีกระทะร้อนนะคะ อันนี้เราตั้งให้เองนะคะ ดูควันวืบ
เราแค่ใช้มือ
นี่กินแล้วไม่รอเลย
ดูไฮโซนะคะ
กินเลย
จริงๆมันมีความร้อนของพริกไทยนิดนึงนะคะ ไม่น่าเชื่อว่า พัชระจะกินได้นะคะ ตอนนี้นะคะ อาหารเรามาครบแล้วนะคะ มี 8 อย่างนะคะ ที่เพิ่มมาก็จะมีซี่โครงหมูซอสส้มนะคะแตนแตน
และอันนู้นอลังการสุดเลยอันไกลๆนั่นคือ
อันนู้นเป็น
อะไรนะ
ตรงปอหยก
เรารู้สึกว่ามันคล้ายๆพวกขาหมูเนอะแล้วมีมันโถอะค่ะ
ตรงปอหยกนะครับ
แต่ว่า ดู Presentation สิอลังการ
เป็นตรงปอหยกนะครับ นี่จะคล้ายๆกับหมู3ชั้น มีคะน้าฮ่องกง แล้วก็มีหมั่นโถด้วยนะครับ มีหมั่นโถทอดกับหมั่นโถนึ่ง ได้เวลาชิม นี่อ๋อเนื้อนุ่มตัดง่ายนี่นะครับ แล้ว กินกับมันโถหน่อยนึง
แบบนี้ดูสิ มีเยอะเลยเห็นไหม
ชิมเลยชิมเลย งับ
นุ่ม ละลายง่ายมากครับ
กินกับหมันโถ
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ชิมหมดทุกอย่างเลยนะคะที่เราทานมาถือว่าโอเคอร่อยนะคะได้มาตรฐานนะคะระดับโรงแรม Ultra Luxury นะคะ แล้วก็ที่ด้านหน้าของห้องอาหาร Liu นะคะก็จะมี ของหวานนะคะที่เท่ากับเทศกาลเลยนะคะไหว้เจ้าตรุษจีนนะคะอันนี้สามารถรับประทานได้ฟรีนะคะเมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะโดยเฉพาะฟักเชื่อมนะคะ หวานหวานนะคะ โอเค สำหรับคืนนี้เราคงต้องลาไปนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนซินเจยุอีสนี้หัวชัยนะคะรวยๆเฮงๆกันทั่วหน้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ โอเค
ก็พูดความสนุกที่
แล้วมีหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยอยากจะพูด
อ่ะพูดสิลูก
สวัสดีครับ เราอยู่ที่โรงแรมอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปบ้านสีลมนะครับ
ถ้าถูกใจทำไมครับ
กด subscribe กดแชร์
กดถูกใจ
กดถูกใจ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ